ก็คือการเพิ่มขึ้นของค่าใช้จ่ายที่อยู่อาศัย วิกฤตบ้านในสหราชอาณาจักรเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นปัญหาใหญ่จริง ๆ ค่ะทุกคน ราคาบ้านสูงขึ้นอย่างรวดเร็วมาก บางพื้นที่สูงขึ้นถึง 10%ต่อปีเลยทีเดียวนะคะทำให้คนรุ่นใหม่แทบจะไม่มีโอกาสที่จะมีบ้านเป็นของตัวเอง จะว่ายังไงดีล่ะคะทุกคน ราคาบ้านเฉลี่ยสูงกว่าเงินเดือนเฉลี่ยถึง 7 เท่า แล้วก็ไม่ใช่แค่ราคาบ้านที่แพงนะคะทุกคน ค่าเช่าก็สูงไม่แพ้กันค่ะ ตอนที่อยู่เมืองไทยสามีก็เคยบอกว่าถ้าเกิดว่าเช่าบ้านที่อังกฤษเนี่ยบางทีก็จ่ายค่าเช่าบ้านพอกับค่าผ่อนบ้านเลยนะคะทุกคนหม่อมเองก็ไม่อยากเชื่อจนได้มาอยู่เนี่ยแหละค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ค่าเช่าบ้านจะถูกกว่าการมาซื้อบ้านนะคะ แต่อยู่ที่นี่เช่าบ้านกับผ่อนบ้านเนี่ยเรียกได้ว่าราคาพอๆกัน แถมบ้านเช่าเนี่ยอาจจะสภาพไม่ดีเท่ากับบ้านที่ซื้อด้วย คือบริเวณอาจจะไม่ได้เยอะเท่า หรือว่าขนาดอาจจะไม่ใหญ่เท่า สมมติว่าอาจจะต้องเช่าบ้านในราคา 500 ปอนด์กับผ่อนบ้านในราคา 500 ปอนด์นะคะ บ้าน 500 ปอนด์ที่เป็นบ้านซื้อเนี่ยจะดูดีกว่าบ้านเช่าเยอะเลยทีเดียวนะคะ แต่ก็แน่นอนค่ะว่าการซื้อบ้านก็ต้องมีเงินก้อนจำนวนมากใช่ไหมคะ สมัยที่สามีซื้อบ้านเมื่อประมาณ 7 ปีก่อนที่เพิ่งย้ายมาที่อังกฤษ เขาก็มีนโยบายสำหรับผู้ที่ซื้อบ้านหลังแรก ธนาคารก็จะให้ความช่วยเหลือเรื่องดอกเบี้ยด้วยนะคะ แต่โดยรวมแล้วค่าที่อยู่อาศัยก็ยังสูงกว่าค่าแรงที่เพิ่มขึ้นอยู่ดีนะคะทุกคน รัฐบาลก็ดูเหมือนจะสร้างบ้านใหม่ไม่ทันความหวังที่คนจะมีบ้านหรือว่าเช่าบ้านในราคาที่สมเหตุสมผลนั่นเอง